สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ตั้งรหัสผ่านก่อนเข้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในกรณีที่เราใช้ Windows 10 นะครับ ก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับว่าการตั้งรหัสผ่านก่อนที่จะเข้าเนี่ยนะครับ ก็ช่วยป้องกันนะครับ ไม่ให้คนอื่นเข้ามาใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราโดยที่เราไม่ได้อนุญาตนะครับ เพราะว่าในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลเยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นข้อมูลที่สำคัญของเรานะครับ เราก็เลยอยากที่จะป้องกันเอาไว้นะครับ ก็มีขั้นตอนในการ ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็มาดูกันครับ ก็เริ่มจากนะครับที่หน้าเดสก์ท็อปของเราธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ให้เราไปเลือกไปที่ปุ่ม Start หรือรูปธงตรงนี้นะครับ กด Start ขึ้นมานะครับ พอกด Start ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นWindows 10 นะครับ แล้วก็ไปดูที่รูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้รูปฟันเฟืองเนี่ยเขาจะเขียนว่า setting นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ setting ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามองหา เมนูที่ชื่อว่า account ที่เป็นรูปคนเนี่ยนะครับ กดเข้าไปตรง account ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้า account แล้วนะครับ ให้มองไปหาที่รูปลูกกุญแจ ที่เขียนว่า sign in option นะครับ กดเข้าไปตรง sign in option ตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามองมานะครับ หลังจากที่กด sign in option แล้วมองมาที่เมนูที่ 5 นะครับ ที่เขียนว่ารูปกุญแจนะครับ และเขียนว่า password นะครับ ให้คลิกไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในกรณีอย่างนี้คือเรายังไม่เคยตั้งนะครับpassword เลยก็ให้เราคลิกไปที่คำว่า add ตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ password นะครับ new password password ก็คือ password ที่เราต้องการใช้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมใส่เข้าไปนะครับ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เรามากดดูตรงรูปตาตรงนี้ก็ได้ว่าถูกหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่อันเดิมนะครับก็คือ1ถึง8เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วตรง อันนี้นะครับ กดดูก็ตรงกันแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายที่เขียนบอกว่า password hint ตรงนี้ก็ คือเขาถามว่าหากเราลืมรหัสผ่านเนี่ย มันเป็นคำถามช่วยในการ กู้คืนรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้เราต้องตั้งดีๆ เข้าใจเองคนเดียวนะครับ เช่นผมตั้งว่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้นะครับ first teacher แบบนี้นะครับ แล้วก็กด next เข้าไปนะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ กด finish ก็คือจบได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ของเราก็จะมีรหัสผ่านขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลองใช้งานดูนะครับ
เดี๋ยวผมจะลอง restart ดูนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ restart นะครับ ดูที่ครับว่า หลังจาก restart ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมี รหัสผ่านขึ้นมาให้เรากรอกหรือเปล่านะครับ นะครับ นี่ครับเราลองคลิกไปนะครับ ตัวนี้มี รหัสผ่านขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะต้องใส่รหัสผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปตรง ลูกศรนะครับที่ชี้ไปตรงนี้นะครับนี่กดเข้าไปครับ นี่นะครับก็จะเข้าสู่หน้าจอ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือเวลาหลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ๆ มันจะถามทุกครั้งแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการตั้งรหัสผ่านก่อนเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนเข้าใช้งาน Windows ของเราในWindows 10 นะครับ แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับเครื่อง แล้วก็ข้อมูลของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ